100เดียวก็เฟี้ยวได้100เดียวก็เฟี้ยวได้กับ 3 คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน100เดียวก็เฟี้ยวได้ แต่ละคันมาเต็มมาเต็มคันนี้ต้องบอกว่าเป็นของแต่งที่เต็มมาก ส่วนขวามือผม rare item พี่จะหา rare item ที่ไมล์หมื่นฟาโลแท้ๆพี่ถ้าไม่แท้ยกรถให้ฟรี ตอนนี้ใครที่มาซื้อรถที่เราไม่ remap กลับ คือรถถ้ามันจูนมาแล้วเนี่ยพอ remap กลับเนี่ยรถมันจะวิ่งไม่ออก ของเราตอนนี้รถถ้า map มาแล้วทำมาแล้ว โอ้โหพี่ห้องเครื่อง100เดียวก็เฟี้ยวได้100เดียวก็เฟี้ยวได้กับ 3 คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน100เดียวก็เฟี้ยวได้ สุดๆครับแต่ละคันมาเต็มมาเต็มคันนี้ต้องบอกว่าเป็นของแต่งที่เต็มมาก ส่วนขวามือผม rare item สีส้มจากงาน ตอนนั้นผลิตเนี่ย300 คัน 300 คันนี่รวม 4 ประตูและขับนะครับ แต่พี่จะหา rare item ที่ไมล์หมื่นฟาโลแท้ๆพี่ถ้าไม่แท้ยกรถให้ฟรีไมล์หมื่นฟาโลแท้ๆพี่ดูสภาพข้างในเดี๋ยวให้น้องมา pan ดู หมื่นฟาโลแท้ๆแล้วเป็น rare item จากโรงงานพี่หมื่นฟาโลแท้ๆดูภายในครับหมื่นโลจริงๆพี่กิฟโคตรโคตร rare item นี้100เดียวก็เฟี้ยวไม่เหมือนใครหมื่นฟาโลกุญแจรีโมทไมล์หมื่นฟาโลพี่ภายในไม่มีกลิ่นใหม่นี่อยากดมโชว์เลยกลิ่นหอมสดชื่นมากนะครับใครหาและอยากขับรถที่เท่ไม่เหมือนใครคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ต้องบอกว่าเฟี้ยวสุด100เดียวก็เฟี้ยวได้ครับเฟี้ยวครับเฟี้ยวคันนี้เป็นเชฟนะครับเชฟโรเลตสีส้มตัว Limited RS Limited นะครับกระจังหน้าแท้จากโรงงานนะครับ RS Limited สีส้ม แล้วที่สำคัญเราแต่งเพิ่มให้ตัดกันเข้าไปอีกใส่แคปหลังคาใส่หมวกแก๊ปให้นะครับแล้วก็ฝาท้ายนี้ดำจากโรงงานนะครับมีสติกเกอร์ RS อยู่แท้นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบแม็กไลเนอร์ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนพี่ครับ100เดียวก็โคตรเฟี้ยวคันนี้แม็กไลเนอร์ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อน บางคนถ้าอาจจะบอกว่าในกลุ่มเครดิตที่นิดๆหน่อยๆอาจจะมีใช้เงินบ้างก็ต้องพูดไว้ก่อน แต่ถ้าปกติ100เดียวจบได้ครับคันนี้มั่นใจครับมั่นใจเลย แล้วพี่ได้ rare item ของหายากของหายากคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเต็มสูบครับเต็มสูบครับคันนี้แต่งเต็มและรถจูนมาแล้วทำมาแล้วที่สำคัญตอนนี้ของเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตดึงเปิดให้ดูนะครับของเราตอนนี้รถถ้า map มาแล้วทำมาแล้ว โอ้โหพี่ ห้องเครื่อง ผมบอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ย สุดครับ แล้วทำสีมาห้องเครื่องกับสีตัวรถทำได้เข้ากันด้วยครับห้องเครื่องทำแดงเข้มนิดหน่อยเขาเรียกว่าเป็นแดงมุกเป็นเกล็ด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 เลยครับโอ้โหพ่นออกมาได้สวยนะฮะพ่นออกมาเกล็ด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 สวยมากคือคันนี้เป็นรถบ้านที่ไปซื้อมากุญแจมีให้ครบ3ดอกนะครับแล้วฝากระโปรงเนี่ยดีไซน์มาค้ำมาให้แบบเท่ๆด้วยนะครับนี่ฮะเวลาเปิดค้ำมาให้แบบนี้เลย นะครับเฟี้ยวมากๆ แปลงหน้ามาเรียบร้อย แปลงหน้าเป็น stealth นะครับแปลงหน้ามาเรียบร้อยนะครับแปลงหน้ามาแล้วกระจกนะครับ half square นะครับที่สำคัญจูนมาเรียบร้อย ตอนนี้ใครที่มาซื้อรถที่เราผมมาลงดูเรื่องคุณภาพมาแก้ไขปัญหาเอง เราไม่ remap กลับ คือรถถ้ามันจูนมาแล้วเนี่ยพอ remap กลับเนี่ยรถมันจะวิ่งไม่ออกนะครับเราต้องคุยกับลูกค้าตรงๆว่ารถเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ฉะนั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเราจะมีใบ cer สำหรับรถที่เป็นรถที่ซิ่งมาจากเจ้าของเก่าเขาจะ list มาว่ารถเขาทำอะไรบ้าง แล้วการขับขี่เป็นยังไง วันนี้ถามว่าเราทำอย่างนี้ทำไม มันลดปัญหาการไปทะเลาะกันกับลูกค้า เพราะวันนี้ถ้าคุณบอกให้คุณใส่ใจ คุณพัฒนาอยากให้ลูกค้าได้เกินความคาดหวัง อยากให้การบริการเป็นที่ประทับใจ ก็คุณไม่เคยบอกเขาผมเรียกเซลล์มานั่งสอนหมดแล้วครับถ้ามีคลิปหนึ่งจะเห็นว่าเรียกเข้าไปห้องประชุมทั้งหมดเลยว่าวันนี้รถประเภทรถซิ่งหรือรถ standard เรามีหมดพี่ครับตอนนี้สต็อกไปถึง600 คันแล้วฉะนั้นรถมีทุกแนวรถ standard เนี่ยมีเยอะมากรถซิ่งมีน้อยแต่ถ้าเป็นกลุ่มรถซิ่งเราต้องอธิบายลูกค้าให้ชัดเจนมีใบ cer เขาเลยว่ารถคันนี้เขาทำอะไรมาบ้างช่วงล่างทำอะไรมาแยกมาเลย Engine คือเครื่องยนต์ทำอะไรมาบ้างนะครับต้องบอกว่า Engine ก็คือเครื่องยนต์นะครับ Electric คือระบบไฟแล้วก็ช่วงล่างทำอะไรมาบ้างภายในทำอะไรมาบ้างต้องทำใบแล้วรายละเอียดเนี่ยส่งมาให้ลูกค้าให้ครบคลัตช์เกียร์เปลี่ยนมาไหมอะไรมาไหมผมให้ทำมาให้ครบเลยนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยเขาจะได้เข้าใจวิธีใช้เหมือนวันเนี้ยผมซื้อของไปผมซื้อ iPhone รุ่นล่าสุดผมใช้งานไม่เป็นซื้อเครื่องละ 40,000 ผมไปใช้งานอยู่10,000เดียวคือใช้แค่ถ่ายรูปโทรเข้าโทรออกใช้ไลน์แต่ไม่รู้ว่ามันมีในตัว iPhone สามารถมีแอปหรือมีลูกเล่นต่างๆเป็นประโยชน์มากเท่ากับลูกค้าเนี่ยคือผู้บริโภคเขาก็ขาดทุนผมก็บอกเด็กว่าเฮ้ยเนี่ยวันนี้เขาซื้อของแบบนี้เราใช้เขาขาดทุนยังไงก็ต้องอธิบายเขาเลยฉะนั้นรถที่เราซื้อมามีของแต่งเขาอธิบายว่าพี่ครับรถ map มาเท่าไหร่เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องอะไรลูกอะไรต้องอธิบายเขาให้ครบและที่สำคัญเนี่ยรถซิ่งก็ต้องบอกเขาว่าพี่รถซิ่งเนี่ยทำสีมาไม่ใช่รถทำสีเพราะเขาสวยนะพี่ไม่ใช่รถอุบัติเหตุต้องกล้าโชว์เม็ดอาร์คทุกเม็ดนะครับต้องกล้าโชว์นะครับกล้าให้ลูกค้าดูเลยครับแล้วก็เพจเผิดต้องเดิมนะครับต้องเดิมนะครับเบาะคันนี้เบาะแต่งใหม่มากนี่ยังไม่ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแล้วที่สำคัญรถคันนี้มีเครื่องเสียงให้ด้วยกุญแจเหมือนผมบอก3ดอกครับรีโมทสำรองส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นกุญแจสำรองต้องครบนโยบายตัวนี้ต้องเป็นรีโมทอย่างเดียวครับนะครับโอ้โหประตูปิดเบาโคตรๆนะครับเป็นคาร์บอนปิดเบาโคตรๆแบตย้ายมาไว้หลังแล้วล้อนี่ไม่ต้องบอกครับ SSR นะครับโหดเต็มลำนะครับฝาท้ายพ่นสีมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับฝาท้ายพ่นสีมาเรียบร้อยแล้วทำสีเดียวกับตัวรถโหลดมาคันนี้มีนะครับผมให้เอาโครเมียมเขาเนี่ยนะครับผมประเมินแล้วแล้วเราจะมี QC ที่ตรวจประเมินนะครับให้แก้ไขก็คือตัวโครเมียมตัวนี้นะครับเป็นรอยมันเป็นรอยขีดผมบอกเฮ้ยไม่ได้เราต้องสั่งมาเปลี่ยนใหม่เพราะรถมันจะรู้สึกแบบมัน clean แล้วมันสวยแล้วอะถ้ามันมีอะไรที่สะดุดอะมันจะไม่โอเคเลยงั้นคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมาเต็มนะครับแล้วก็ใครหาอยู่ก็ต้องบอกว่าสุดๆครับใช้ได้เลยไม่ต้องทำอะไรครับหล่อเลยโคตรๆไอ้คำว่าหล่อโคตรๆคันนี้นะครับหล่อมากคันนี้ rare item นะครับผมจะให้เห็นว่าวันนี้เราไม่จะเห็นว่าเฮ้ยเรามา เอารถที่ ทำแล้วอย่างคันนี้เนี่ยเสร็จแล้วผ่านคุณภาพแล้วดูง่ายๆครับรถที่เอามาให้ดูถ้าผ่านคุณภาพแล้วนะครับ QC การันตีแล้วเนี่ยข้างในจะมีบาร์โค้ดมีระบบสแกนที่ยิงไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยฮะต้องมีครบเนี่ยครับเนี่ยมีระบบบาร์โค้ดมีวันที่เข้าศูนย์ที่อะไรแล้วก็บาร์โค้ดเราจะซ่อนไว้นู่นอีกนะครับเพื่อเก็บข้อมูลประวัติรถคันนี้เวลามีปัญหาก็เข้ามาอันนี้สามขามาให้กำลังใจอีกแล้วครับสามขาตัวนี้ก็เก็บมาเลี้ยงอีกครับมาจอน เดี๋ยวสั่งไก่ให้ตอนเย็นไปขอทำงานก่อนนะครับผมนี่ลูกเยอะครับฉะนั้นคันนี้นะครับมีบาร์โค้ดมีอะไรที่ไว้สแกนคันที่อยู่ข้างๆผมนะครับผมไม่ให้ผ่านคุณภาพนะครับแล้วคุณภาพไม่ให้ผ่านผมเฮ้ยเห็นเป็นซิ่งปุ๊บหรือว่าเป็นรถที่มองผิวเผินว่าสวยแล้วเราขายเลยผมให้ไปเก็บรายละเอียด1ตอนแรกกระจังหน้าเนี่ยเขาแปลงมาเสร็จเนี่ยใส่เหล็กแปลงหน้ายึดกระจังหน้าเนี่ยให้ไปแก้ให้สั่งกระจังหน้ามาให้มันตรงนี่ฮะไปสั่งกระจังหน้าตัวนี้ cover มาใส่กระจังหน้าแล้วก็โครเมียมนะครับโครเมียมเนี่ยพอแปลงให้มาขัดตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการทำนะแต่ให้ดูฝากระโปรงนะฮะผมให้เปลี่ยนฝากระโปรงผมให้เปลี่ยนเลยผมบอกว่าเนี่ยถ้ามันลอกเนื้อหุ้มไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยน นะครับต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าก็อย่างคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนฝาโปรงเสร็จสวยแล้วพอให้มาทำหน้าใหม่อะไรใหม่นะครับทำหน้าใหม่อะไรใหม่ภายในเขาเก็บเรียบร้อยรถคันนี้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราพัฒนาพวงมาลัยสั่งมาเปลี่ยนใหม่แล้วผมให้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมบอกแล้วว่า QC ที่เรารับมาเนี่ยนะครับต้องผ่านต้องไปเรียนก่อนใบ cert ต้องได้มาตรฐานว่าเราพอใจในคุณภาพขนาดไหนฉะนั้นรถทุกคันเนี่ยถ้าผ่าน QC เขาจับด้วย KPI อะครับปัญหาหลุดรอด feedback จากลูกค้า Market Claim ปัญหาที่คุณตรวจไม่พบ แล้วก็อะไรครับ ลูกค้า complain พวกนี้อันดับแรกก็ QC ของผมจ่ายเงินเดือนนอกจากเขาเรียก fixed cost เป็นเงินเดือนประจำแล้วที่เหลือเป็นการประเมินหมดครับ ประเมินหมดครับ ประเมินยังไง ผมประเมินคล้ายๆ OEM เลย ผมเอา standard โรงงานมาใช้เลย โชคดีที่ตัวเองอยู่โรงงานผลิตรถยนต์มา12เกือบ12 ปีแล้วก็อยู่มาทุกระบบนะครับรู้ทุกกระบวนการของการผลิตรถยนต์เลยวันนี้ก็เลยเอามาทำกับธุรกิจตัวเองว่ารถ1คันเนี่ยทำไมเราถึงเปลี่ยนผมจะให้เห็นเลยว่าเราเปลี่ยนจากศูนย์บริการเราไม่มีเรามาทำเป็นโรงงานเลยครับ fac 1 fac 2เพราะวันนี้เรามองว่าถ้าเราลงทุนนะครับเนี่ยฮะเขาขึ้นป้ายแล้วขอใบง4นะครับอันนี้เป็นโรงงานเขาเรียกว่า fac 1นะครับ production 1เป็นโรงงานผลิตอย่างเดียวนะครับแล้วนี่เป็น fac 2ที่เป็นเรื่องของ service จะเหลือน้อยครับ service จะมีเหลือช่องซ่อมอยู่แค่2ซ่อมศูนย์บริการนะครับแต่โรงงานผลิตเนี่ยจะเยอะกว่าถามว่าทำไมเราลดลงก็วันนี้ถ้าเกิดคุณพัฒนาคุณภาพได้ดีถ้าของคุณออกไปดีอ่ะดีตั้งแต่ต้นน้ำอ่ะยังไงปลายน้ำเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปทำศูนย์บริการให้มันใหญ่แล้วท่านฟังแล้วท่านว่าผมพูดถูกไหมคือวันนี้ตอนแรกผมก็เข้าใจธุรกิจสร้างศูนย์บริการให้แม่งใหญ่เลย10 ไร่เฮ้ยตกลงมึงขายของมีปัญหาเหรอไอ้ตีอันนี้ผมด่าตัวเองนะตีมึงขายของมีปัญหาเหรอมึงถึงสร้างศูนย์บริการใหญ่จังอันนี้ผู้ใหญ่เขาก็สอนผมนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้คุณทำโรงงานให้มันเป็นโรงงานผลิตแล้วคุณทำให้มันเป็นคุณภาพมาตรฐานดิแล้วถ้าของมันออกไปคุณภาพดี มันไม่มีคุณภาพหลุดรอด แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาได้ของเกินความคาดหวังไอ้เรื่องที่จะกลับเข้ามาแก้ไขเนี่ยมันแทบจะเป็นศูนย์ซึ่งวันนี้ผมทำได้ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับอาจจะยังไม่ศูนย์พอดีแต่ก็ยังมีบ้างทุกครั้งที่เข้ามาก็คือต้องอะไรฮะต้องทำทันทีเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ฝั่งศูนย์บริการเราจะมีช่างประจำเราแยกออกไปเลยครับแยกยังไงพี่ผมกล้าลงทุนจ้างแม้กระทั่งฝั่งโรงงานผลิตเนี่ย1 manager คือ1ผู้จัดการแล้วก็2 night ไอ้2 shift คือ2กะ AB เข้าทั้งกลางวันกลางคืนส่วนศูนย์บริการมีกะเดียวคือ day shift 1ผู้จัดการเลยมีหน้าที่ดูแลลูกค้าหลังการขายคุณมีลูกน้องคนละชุดเลยสามารถดูแลได้ทันทีนะครับฝั่งโรงงานเขาก็มีหน้าที่ผลิตอย่างเดียวผลิตสินค้าตามที่ตลาดต้องการรถที่เขาซื้อเข้ามาวันละ10 คัน 15 คัน 20 คันอะไรก็แล้วแต่เขาก็ผลิตออกไปฉะนั้นรถทุกคันเนี่ยเราต้องบอกว่าเราทำให้มันมีคุณภาพที่ดีไอ้ฝั่งเนี้ยงานก็น้อยศูนย์บริการฉะนั้นผมจะเข้มเรื่อง QC มากๆผมใช้ QC เยอะในการตรวจสอบ QC เนี่ยเยอะมากนะครับแล้ว QC เนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะให้ท่านไปดูบอร์ดครับบอร์ดเขาจะแปะเลยปัญหาที่หลุดรอดแล้วมันเป็น point แล้วทุกๆอาทิตย์เนี่ยเขาจะเอา top five คือ 5 ปัญหาที่หลุดรอดเยอะที่สุด 5 ปัญหาที่ QC เจอนะครับไม่ใช่ลูกค้าเจอนะ QC เราเจอเราก็จะมาสะท้อนเลยใครเป็นคนทำช่างคนไหนแล้วทำไมช่างคนนี้ปัญหาหลุดรอดเยอะจังทางโรงงานเขาก็ต้องไปแก้ QC เราจะจับเลยฮะจับ point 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 ปัญหาแล้วก็ sum แยกแล้วเราก็ประชุมกันทุกอาทิตย์แก้ไปเรื่อยๆครับนะครับมันไม่สามารถทำวันเดียวให้ดีที่สุดได้แต่ถ้าเราลองไม่หยุดพัฒนายังไงมันก็ดีขึ้นได้ครับผมมั่นใจอย่างนี้เราไม่สามารถทำวันเดียวให้มันดีที่สุดได้แต่ถ้าเราไม่หยุดพัฒนายังไงมันก็ดีขึ้นได้ครับแล้วมันก็ดีไปขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นรถคันนี้เหมือนผมบอกเนี่ยฮะก็โดน QC ตีกลับ QC ไม่รับ QC ไม่ให้ขายติดเรื่องฝากระโปรงนะครับก็ต้องมาจอดรอถามว่า Max Liner เนี่ยส่วนใหญ่รถซิ่งเราไม่ได้ใส่อยู่แล้วเพราะว่ากระบะเขาถ้าใส่มันจะไม่เห็นสีสวยของกระบะนะครับอันนี้ QC เขาไม่ได้เขาก็จะมี point ของเขาที่เขาปล่อยได้ปล่อยไม่ได้ point ที่ปล่อยได้ปล่อยไม่ได้นะครับอันนี้เราปล่อยได้ที่สำคัญเนี่ยภายในเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะสั่งเข้มพวงมาลัยเนี่ยเขาเน้นมากเพราะเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องจับก่อนตอนขึ้นรถสิ่งแรกที่ลูกค้าต้องเห็นและจับก่อนก็คือพวงมาลัยขึ้นมาปุ๊บก็จับพวงมาลัยมองมิเตอร์ฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาจะต้องทำคือพวงมาลัยเนี่ยจะต้องสวยนะครับลอกไม่ได้ด่างๆดำๆไม่ได้ไม่ดีเปลี่ยนเนี่ยอย่างคันนี้ที่เห็นใหม่ๆถ่ายนี่เห็นโจ๊ะๆเลยก็ให้เปลี่ยนเลยเหมือนผมบอกแล้วฮะถ้าอยากให้เขาได้ของดีเกินความคาดหมายถ้าขี้เหนียวมันทำงานใหญ่ไม่ได้ใจต้องสปอร์ตครับทำเต็มที่ให้เขาไปนะครับให้เขาไปลูกค้าเชื่อมั่นเพราะว่ารถ used เนี่ยมันมีแค่คันเดียวรถ used เนี่ยครับข้อดีเสน่ห์ของมันเลยทั้งประเทศมันมีคันเดียวนะครับเพราะคงไม่มีใครในประเทศนี้ที่แต่งรถเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างอาจจะมีนะครับที่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งที่อาจจะเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าคงไม่เหมือนแบบ 100% ก๊อปปี้กันมาเพราะขนาดฝาแฝดมันยังแบบหน้าตาคล้ายกันก็ยังแบบมีผิดเพี้ยนมีจุดที่เราจับจดจำได้ฉะนั้นวันนี้ในเมื่อรถ used มันมีเพียงหนึ่งเดียวจะทำยังไงให้มันเป็นที่จดจำและเป็นที่ประทับใจนี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจหลักของเราคันนี้ชี้ให้เห็นว่าเรารถทุกคันเนี่ยอย่างที่เอามาจอดเรามีทั้งคันที่พร้อมขายคันที่คุณภาพเขาไม่ให้ผ่านอันนี้ไม่ใช่ผมไม่ให้ผ่านเลยนะครับคุณภาพเขาไม่ให้ผ่านพอคุณภาพเขาไม่ให้ผ่านเนี่ยช่างก็ต้องโรงงานเขาจะคืนโรงงานโรงงานก็เอากลับไปแก้ไข นะครับเข้าสู่กระบวนการ repair ของเขาแล้วก็แก้ไขออกมานะครับนั้นวันนี้ฝากไว้นะครับกับคอนเซปต์100เดียวครับ100เดียว100เดียวก็มีความสุขได้ครับกับที่นี่นะครับและตอนนี้ต้องขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามานะครับแล้วก็มาหามาถ่ายรูปด้วยแล้วก็มาเชื่อมั่นมาชื่นชมไม่หยุดแน่นอนครับนะครับเนี่ยเหือท่วมตัวก็ไม่มีท้อครับผมบอกแล้วแนวคิดผมว่าทำไมผมตั้งใจทำวันนี้ผมทำดีผมมีลูกผมอยู่2คนผมทำให้ดีคนเชื่อคนรักทั้งประเทศลูกผมก็มาทำต่อได้คนก็ไม่มีใครเกลียดผมมันมีอยู่คลิปหนึ่งผมอยากฝากไว้ให้ดูคลิปพี่เนตรผมเรียกพี่เนตรโอ้คลิปนี้แม่งโคตรกินใจเล่าไว้ลึกๆเล่าไว้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวต้องไปตามดูเอาว่าคลิปพี่เนตรเนี่ยกินใจจากคนที่เกลียดกันเลยแต่ทำยังไงขับรถจากปาจีนพาเพื่อนมาซื้อรถจากตอนแรกเกลียดนะครับฉะนั้นวันนี้มันมีหลายๆอย่างที่เราพัฒนาแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาผมบอกแล้วมันคือพลังที่จะทำให้เราพัฒนาต่อไปโดยที่ไม่หยุดไม่กลัวเหนื่อยเลยครับนะครับวันนี้ฝากไว้สำหรับ100เดียวสำหรับทุกคนที่อยากมีรถขับแล้วมีหลายคนที่หาแล้วไปแล้วไม่จบติดนู่นติดนี่เดี๋ยวแต่ละหลายคลิปคุณจะเจอแล้วไปซื้อแล้วติดมาที่นี่จบหมดผมบอกแล้วครับด้วยความมีความเป็นพิเศษอย่างหนึ่ง1ใน 10 top dealer ประเทศไทย ฉะนั้นเงื่อนไขเรานะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อย เพราะว่าให้ตัวเลขกับธนาคารก็เยอะก็ต้องได้เงื่อนไขที่พิเศษ แล้วก็พอเงื่อนไขพิเศษเนี่ยลูกค้าก็ต้องสะดวกสบาย เอกสารไม่ต้องยุ่งยากซื้อคนเดียวก็ได้นะครับเจอในคลิปจะเจอเยอะครับอาชีพอิสระอายุงาน 4 เดือนทำงานโรงน้ำแข็งซื้อรถ All New 4 ประตูคันละ600,000อะไรไปแบบสบาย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 จริงๆครับแล้วที่สำคัญไม่ใช่ว่าเราเอาแบบนี้มาสบายสบายแล้วเราไม่สนใจไม่ได้ครับเราจะต้องเต็มที่เรื่องคุณภาพและการบริการและที่สำคัญ ผมยังคงแนวคิดเดิม ลูกค้าทุกคนต้องได้สินค้าเกินคาดหวังนะครับฝากไว้นะครับกับ100เดียว100เดียวครับ100เดียว100เดียวก็มีความสุขได้นะครับ100เดียวก็มีความสุขได้นะครับทุกคันเต็มที่ครับและจัดเต็มให้รถ standard ก็มีรถเดิมก็มีรถซิ่งก็มีรถ SUV ก็มีรถตัวสูงก็มีมีหมดแล้วครับอยากได้อะไร ถ้ามีล้อผมขายหมดยกเว้นรถถังครับผมไม่ขายครับสวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.